บ่ได้นั่นบ่
กินได้เลยบ่เป็นหยัง
แม่นว่าแบบว่ามันยังแข็งอยู่นะ
บ่บ่บ่เป็น
ได้บ่
ได้อันนี้อ่อนบ่แห้งเลย มันแข็งนี่ตัวนี้ได้เรื่อง
อ่าตัวนี้ก็ได้
อ่ะลูกมาพี่ไว้เข้าใช่ ไปเรื่องนะ ยังอยาก
อยาก ไปทางใดเข้าจะคือเรียนอยู่ ลูกก็ได้
ว้ายใหญ่แหละ ใหญ่แหละเนาะมาแบบยายว่าก็ว่าเอาแล้ว ว้าย
สิเอาลูก
อืมอู้มีคนลูกคนมางามแต่ มาไปน้ำเข่าปะ ไปให้อุ้มได้
ไปอุ้ม
เหยียบโลหะ นี่นะกล้วยนะเฮ้ยกล้วยนะนะกล้วยนะมาเจาะชื่อไหม
ต้อยบ่ดุ
ต่อย
โอ้เจ้าของวันเกิดยังคือนั่นแท้ปากมอมแมมแท้นี่เหรอ เสียงเสียง
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดี หัว
นี่ลูก
ขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
นี่ทางนี้อยู่อยู่
พี่พี่พี่ นี่นี่นี่มันจะเห็นแบบนี้
โอ้เจ็บเรียบร้อย เรียบร้อย
หายแล้ว
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
กินเดียวนึง
เงยไหนไห้น
โอ มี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  ใช่ใช่ใช่โอ้ โอ้บา
พอดีแบบว่าเอื้อยมายืนนี่
ได้เช้าได้เช้าได้เช้า
โอ้
เฮ้ย
บทว่าเห็นคนกี่หายเลยนี่ตายบ่ กี่หายแท้นี่
โอ้มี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 โอ
น่ะก้อย้ก้อยสิก้อย สิก้อยนะมันสิก้อยนะ
คือกล้วยเหรอ ก้อย
เอาก้อยอันอยู่ดินั่นนี่นี่ อันนี้ยังสาวสาวอันนี้ปะ
อาชิเจ็บปวดทั้งแท้ลูก ยังว่าเช้าหายอยู่บ่
อ้าวคุณก็ปักทุ่งได้ได้เลยนี่
หืม
อ้าวสัตว์อ่ะ
ลายก็เก้านะ
นี่นี่นี่ถ้าเบิ่งของเล่นเด้อถ้าเบิ่งของเล่นในอันอันเนี้ย อาเต็กเด้อ
ไอติ๊กใส่ไอติ๊กยกมุกมาได้
เด็กบ่ได้มี
อ้าวเพิ่นตั้งอันไร
แล้ว
อยู่ที่จะเข้าไปเล่นของดินได้ค่ะ
เอ้ยเพิ่นก็บอกเป็นของดินเพิ่นได้
เข้าไปเล่นของดิน จังเลยเข้าไปเล่นอันของดินเนี่ยเต็กได้ค่ะ
อืมสาวแจ็คเขาเพิ่นน่ะ
ไปบ่ ในแมทผมมาเท่ากัน เป็นกระสอบ
ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อพอกันอีกแล้วก็เศร้าแม่น้องเน่ๆเพิ่นจะ
เออ เออได้จริงดิได้จริงดิได้จริงดิ
ไอ้ทาเบิงเด้อทาเบิงเด้อเบิงเด้อ
งอแงแน่เพิ่นน่ะ
อื
เปล่า
ม
ทาเบิงเด้อทาเบิงเด้อ
เฮ้อ
ขาโหดก่อนจะงอไปดิค่ะ
อืมแม่น
เด้อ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 ทาเบิงเด้อเด้อไอ้เชี่ยวเด้อเด้อ
อย่าปากอย่าปาก อย่าปาก
นี่ทาเบิงของเล่นทาเบิง
อ้าวเราบ่ได้ปากได้ล่ะ
อย่าอีอย่าอี
<laughs>
ว่าอีลูกว่า
ทางกันเด้อทางปากกันเด้อ
ว่าอีอย่าว่าอี
เน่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 
อันนี้กา
หน่อยแก่นนี่สามปีแล้วนี่อาบินเตเป็นกระเล่นอยู่ บ่
อันนี้สองปีดิ
เออ เออนี่น้องอยู่น้องอยู่น้องใหญ่กว่าได้น้องนี่นะ
มือกะมือกะสองปีกับหนึ่งเดือนนี่นี่
เออ
อันนี้จะเป็น
สองปี
เจ้าจะไปใช้เจ้าจะไปเอาน้องเจอลูกละเจ้าจะไปใช้
มันนี่กะ
ฮะ
สาวสองแล้วเด้มันสาวสามสาวสี่กะเต็มแล้ว
ไหน
เป็นปลาชุบบ่ ปลาชุบบ่เป็น
โอ้ย
ป้า บ้า อยู่ดีเอ้ยอยู่ดี อยู่ดี
โอ้ย
หนักสร้างหนักสร้าง
พักน้ำ
อืม
พักน้ำ
อืม
เออ โอ้ช่างบ่นี่ลูกคืออยู่ดีนะลูกเนาะ
ช่าง คืออยู่ดีนะ
คืออยู่ดีลูกเนาะ ช่างคืออยู่ดีเนาะ อันนี้ช่างบ่ลูกช่างบ่ ช่างบ่นี่น่ะ อันนี้ช่างบ่ บ่มี
แม่อันนี้
เชียงไปอู้เชียงไปนั่น เชียงไปอันนั้น
นอนค่ะ
อืมเชียงไปอันนั้น
เป่างามแต่เฮ้ยนี่เฮ้ย
เราต้อง
ไป
ขึ้นขึ้นเนาะ
ไปซื้อให้นี่ ไปซื้อให้นี่
นี่หาเงินนี่หาเงินเชียง
นี่ชาวชูซื้อให้ลูกอันนี้นะ
แม่มุนยื้อ
ชาวชูซื้อให้เลยนี่มันเกิดด้วยนี่เด้อ
มุยนะหายเด้อ
กระเป๋านี่เด้อ
มุยนะหายเด้อ
อันนี้แม่ได้ชื่อให้แต่ยังเฮียน
แบบเฮียนบ่
ไปเฮียน
อันนี้ไปที่ไหน
ผมเฮียได้
อืม
แล้วนี่นะ
เบลวะ ไปว่าผมเฮียได้เบลไปปะ
ไปที่ไหน
แม่
ไปป่ะ
เหี้ยปัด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 
ลุงเชียง
แม่มอนแม่มอนให้แม่มอนไปนั่งจอดอยู่หน้าประตูเฮียน
เชียง
ไปเมื่อเนาะจ้ะ แม่มอนแม่มอนนะ
แม่มนแม่มนดิ
เนี่ยที่อยู่ก็เคยเปลี่ยนที่อยู่อยู่เบิ่งชง
อืม
มันอยู่อยู่เนาะ นี่แม่ตัวไปดัดตะเวนนะวะ
เอฟเบลเอฟเบลก็เพื่อที่เข้าห้องเองได้ก็เป็นเดือนนึงวะ
<laughs> นี่คือกันนะไปฝากเอื้อยเลย
ท่านนังห้านะตอนเลิกเฮียนเหรอครูจนบอกให้เป็นนายห้องเพิ่น
เออซ้อมนี่นี่นะซ้อมเพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกันได้เนาะ ไปอยู่
นี่ก็ไปเฮียนว่านี่ก็ได้ กอไก่กอไข่ พ่อเฮงชิงดึงลูกข่อย
คืออะไร
อยากสร้าง
โอ้ยช่างว่าอย่างนี้ อีเบิ่งช่างว่าเห็นว่าอัน
มันมาซื้อของ
พอพาไปไปดินช่างมันนั่นน่ะ
ซื้อขนม
ช่างบักใหญ่ๆถ่ายรูปน่ะ
มันจริงเรื่อง
ไปอีกบ่
เพิ่นเป็นบรรพะใหญ่มื้อนี่
แม่ใช่ไม่ได้เป็นตุ้ม
เอออะกุ
มันอยู่ในกระจก
โอ้ โอ้ย
เฮ้ยตายคักแม่ง แล้ววันนี้กอดแล้วบัด เออ
เอาไหมหอมไหมเอาหอมไหมหอมไหมหอมไหม
ท่านท่าน
เนี่ยโคกเกี่ยมกันวะ มันตีนแท้
แพงเรือนดุงเพิ่นได้มึงเนี่ย
เออคือเชียวเห็น
เออ
ดุง เชียง ดุงเชียง
เชียง
หนาเชียง
เสียง
เพิ่มเพิ่ม
เฮิมมันได้เห็นเห็นกระเป๋ากระเป๋าเฮิม
เอ้ยดิ
เฮิม
ดุงเชียง
นี่วุ่นวุ่นวายเลย
เชียงไปเชียง นี่สร้างสร้างขาวคืออยู่ดีบ่ลูก ฮะสร้างคืออยู่บ่
น้าแม่
เออบ่ได้ให้พ่อชื่อมือเบี้ยงให้เพื่อน โอ้ย โอ้เบิกยาแม่ย่านมันหนีมือเศร้าเศร้าลูก
อยากลงอยากลงไป
อ่ะกินจี้อ่ะกินจี้
นี่ยา
ยาเองนะ
จัดเนาะ กระเป๋าแซงบ่
เช่งมา
อ่ะคนบ่มีบ่เงินน่ะลูกมีบ่ ฮะ บ่มีซ้ำโอ้ย
เนี่ย
เหรียญหาเหรียญเอา
คอมสู้คนได้ลูก คอมสู้คนได้
เอาเงินน้ำสู้ไปลูกไป ให้ปลาสู้เด้
ขอเงินไปสู้ไปแม่ซื้อมาซื้อน้ำตาลแป้งนี่
ป้ามึงเกิดเน่ป้า
อยู่ โอ้เกิดอะไรเนี่ยบ่ลูก
แม่ชื่อแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้ากับอันน้ำตาลนั่นมาขวายลูกเด้อ ขอเงินไปชุบไป
ชู
เน่
หลบทางเพิ่นลูกเพิ่นเพิ่นสิขอเงินลูก
เน่ไผ่ค่ะนู่น นี่จี นู่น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 เนาะ
ขอไม่ดูเงินน่ะ
นี่นู่น
ขอไม่เงินน้ำชูน่ะ
เขาสิสนใจเรื่องเงิน
ไปลูก
เขาสิวนวายเรื่องเงินเนาะ
ขอเงินน้ำชูเด้อไปชื่อน้ำตาลสิดอก
ไผ่ค่ะ
ชื่อตาล
เอ้ยเปลี่ยนขากันจ้ะ
มีขังอย่างนี้นะ
ไผ่ค่ะ ดิวเนาะ นี่นี่ไผ่นะ
เติดติ้งตุ่มตัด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 ไผคนไผนี่ จุ๊บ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 เย็น
ดีอันนี้
เออบอกกับเจือเลยลูกบอกกับเจือไปเช็ดไปสั่น
น่าจะไปใส่
ป้า
หืม
ป้า
เฮ็ดหยัง
ป้า
ยังกับเงินน่ะ เออ
แป้งเห็นลูก
เออ
ซื้อแป้งสิ
ติ๊กต็อก
แป้ง
เฟซ เฟซ
แป้ง
เย้
คนกระเป๋าป้าเลย
เมื่อยหน่อยเนาะมันหอนเนาะ
นี่
ปวด
แม่ว่าป้าให้อู้ยืนนี่จังเนาะยืนไปยังยืนนี่เนาะอ่า
ตกช่วง ตกช่วงเป็นหมู่
เมียนเมียนไว้เมียนไว้พอ
ติ๊กตอก
เดียนบ่มีเดียนลูกบ่มีเดียน มาจ้ะมาเอาบ่ มา
อย่าล้มอย่าล้ม
มาป้ามา
อย่า
ห้าม
เข่ายังเออโมเมนต์เนี่ยเข่าได้นะ อันอะไรว่าอัน ดมจงเจ้าของอ่ะดมจงที่จะเกิดมา
เอา มีน้ำแต่บ่
มินฮัม ปกติอยู่ว่าที่บ้านมินนั่นนะมินฮัมเอาปกติมันเคยว่ากับโคเป็นเอากิ่งแน่พอมาดม
หอมแก้มแม่หอมป้าหนึ่ง โอ้ย
อืม อืม ยืนก้อนยืนก้อนพนักไปมาอ่ารถไปมาหาตัวป้าตัวดิ้งหน่อยป้าก็ง่วงบ้าน ตัวผู้เดียวคนนึงง่วงไปเลยมือนี่
เดี๋ยวแน่นอนอยู่เนาะ ให้ถาม
ใช้เห็นเถ่าใช่ลูก
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ตาบางทีมันนอนที่นอนอยู่รอนดินอยู่ชีมันเดียวเบิกผ่ามันนางมันดุนเท่า เท่า
จิตชวดบ่
อืม ขี้กี่เชิงผ่า
จะไปน้ำชนะได้มาที่ลูกมาเนาะออกมาก่อนลูกออกมาก่อนให้ยืนดีไปก่อนลูก
ใช่ลูก
ออกมานี่ก่อนให้ค่อยยืนลูกล่ะ เห็นดีไปน้ำปลาสู้กันเด้อ
ใจสิขาดเลยว่าในลูก
อ่าไปไปบัดนี้
ไปไปไป
ไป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 
ป้าไหมอ่ะ
ไป
อาชุอาชุอะไรเขาห้องอาชุอะไรเขาห้องปลาชุนะคะ
อยู่ใช่ไหมเนาะป้าป้านี่น้องกันอะไร
อยู่หันแหละ ลงมาลงมาพี่ ลงมา
อ่าพักกันอยู่บัดนี้เอ้า
เอ็งไงวะแม่ลงกันลูก
นั่งได้บ่นั่งบ่ได้ได้ลูก อ่าได้บัด แม่แม่ เอาไว้ที่เบิ่น โอ้ยเพิ่นน่ะ
สิตีแล้วหน่อยนี่ถือว่าเมื่อยเลย เอาขึ้นมานี่ ขึ้น
ทำนี่อยู่ ทำนี่ล่ะลูก
เออแค่นี้แล้วพอมี
อืมพอมีแฮงเนาะ
รวยอยู่เออเออเออเบิ่งยิงมูมันชุดยิงมูมัน ก็อยากไปเป็นแฮะ
ว่าเพิ่นหัวก็พอแล้วว่าเพิ่นไห้ก็พอแล้ว
ที่ได้แต่น้ำมือนั่นในมือหยอกน้ำมือเนี้ย
เห็นมาอยู่ แม่นบ่
หยอกกับมาตีแต่เอาวะไปแล้ว
หืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
นี่นี่
เออเฮ็ดด้วยตัวไหนสวัสดีค่ะ
เห็นได้สวัสดีดิ สวัสดี
No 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 no.
สวัสดีแบบไรลูกสวัสดีค่ะแบบไร เฮ็ดอยู่ค่ะ
เห็นได้ไหม
เฮ็ดไหม เฮ็ดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดดูเพชร
สวัสดีสวัสดี
เฮ็ดดูเพชร เฮ็ดเลย เป็นยังกับแชงหรือมื้อนี้ เพลงไปเฮ็ดนั่นอยู่หั่นน่ะ
ยังไปเอาความผสมอยู่
เขาประกันบ่
เขาไม่ได้ประกาศเขาชื่ออะไรไม่ใช่
เหรอ
โอ้เบิ่งอะไรเอาอะไร
เอออะไร
อ๋อ หืมบ่มีหมองจอดบ่
ยางเปื่อยหมองอันที่
มาแล้ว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 มาแล้้ว
จะไปเซฟเซงนี่เนาะโอ ย
กันน้ำมันเปื่อยแล้วมันนี่มันไหล
เออแซงมาเลยอู้แซงมาเลย
โอ้ตบมือ
เออนะ
ไม่ยังกับเชงนี่
ไปเช็คก่อนประมาณชั่วโมงนะ ซื้อเครื่องมา
หลอกรถบัด นั่งดีๆ เฮ้ย เสียกันนะ
ไปกระโปรงต่างต่าง ต่างเนี้ยมันจะหาลาตั้ง
บัญชีเดิมครับผม
ลงจากรถอีกอะ จะโดดไปกัน ร้องเพลงอ่ะป้าลุงนี่ค่ะ ทำงานเด้อจะเพลงอย่าง ร้องดังๆลูก อัลลูรูลาลา ร้องเพลงเด้อหัวเพลงภาษาเนี่ย
ฟังกันเด้อพาดงเด้อนะ
ดีแท้
ร้องเพลงเลยลูก ร้องเพลงก่อน
ไม่ เพลงนี้เพลงนี้ฟังไปเรื่อยๆ
อยู่ดิ
เออ
อยู่ดิเอ้ย
ไม่ได้ฟังกันเก่า
ดิ
เบื่อได้คือไปอันใหม่
ดิเอ้ย อยู่ดิไปดินทองดิน ฮะของดินได้
อย่าฟังให้น้องฟังเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงก่อนร้องเพลงให้ป้าลุงฟัง
ไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้เลย ร้องเพลงอยู่ ตาเป็นยังนะ
ตาเป็นยัง
คันเราซื้อเครื่องอยู่นี่กันว่ามันมีเบอร์โทรเช็คปลายปีมันก็ยังขึ้นคือเก่าเนาะ
โอ้โอ้ตาเป็นยังตามียังลูก
ในความ
มี โอ
คัน
้
แม่
นี่เอ้ยมานั่งผิดลูกละ
เฮ้ย กับปิดเอเว้ย
มันมาแต่
เออ
พ่อว่ากัน
แย่งกันอีกแล้วแย่งกันอีกแล้วชิจ้า
นี่เอ้ยน้องเหรอ
มานั่งผิดนี่เอ้ย
เออจำใส่ได้ไหม
มาให้มาให้พระใจ
เวลามันยังนะนี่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 มันยังนะมาน่ะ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 
เห็นน้องมาลงไป เห็นน้องหายแล้ว
อ่ามากระดูดบ่
แต่ละคน
ตู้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 แต่ง่วงง่วงง่วงอ่ะง่วงไปแล้ว
แต่ละคน
ง่วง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  นี่มองนั่งรถใหม่นะนั่งนั่งรถ
อยู่นี่สิลบเลยไหมสลบเลยเบิ่งหันไปเบิ่งเลย
ไป
หันไปสลบเลย เบิ่งนะหันเบิ่งเลยสลบเลย
หนีกันสิ
ฮะ
สลบเลยสลบวันนี้นั่งอยู่ว่าหมู่นี่
โอ้ เป็นนั่งอยู่
เบิ่งเน่เน่เน่เบิ่งเด้อ
ทางนี้ ทางนี้
อ่ะลูกอ่ะกินว่าในนมเนี่ย
มันคือทอดเพลงในของของเอื้อยน่ะ
ย่อขึ้นเออย่อขึ้นอีกลูกย่อขึ้นย่อขึ้นเออกินว่าในนม
เติมเติมพลังไหม
อ่าเติมพลัง
จอดข้างทางเลย
หมดแล้วหอดแล้วไปซื้อผลไม้
จัดไปก่อน
หอดผลไม้แล้ว แม่หอดแล้ว
จอด ไปจอดใกล้ทางเดียวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิจิกรถใช่
อืมไม่เป็นใช่ไหมเนาะ หลายได้เลย หอดแล้ว
ไป
อ่ะอ่าน้ำไม้หลายครับ ป้าสาว มึงต้องซื้อก็ได้มั้งเนี่ยมึงเนี่ย ต้องเห็ดก็ได้ด้วยนี่ ขนมนมเนยก็เต็มอยู่ ตรงนี้ได้ไหม
ถุงละร้อย
อืม
มาพี่กันลูกมา
ไปจับลูกอย่าจับจะบีมเพิ่นลูกละ
มาพี่กันลูกมาพี่ มาพี่
ของมากคนนี้
มาพี่อย่าจับ ไปไปเบิ่งข้างนั่นกันไป
พอก่อนพอก่อนหนูพอก่อน
เลือกค่ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อเนาะไอ้ยาอยากบ่ อยากบ่ เดี๋ยวค่อยซื้อเนาะไปเรียกพักก่อนไปซื้อหมักไหม้ก่อนไป เนาะ เอาไหนอยากบ่
ยากบ่ลูกเอาตัวนี้เนาะนี่เนี่ยตัวน้อยๆผู้ดีซ้ำเจ้า อ่างงเลยเออให้เด็กเอาชื่อให้เราลูกแม่ เออชุบแล้ว
กินได้ได้บ่นี่นะไม่ได้นั่นบ่
กินได้เลยบ่เป็นหยัง
เห็นว่าแบบว่ามันยังแข็งอยู่นะ
บ่บ่บ่เบิ่ง
ได้บ่
ได้อันนี้อ่อนบ่แห้งเลย อืมแข็งนี่ตัวนี้ได้เลือก
อ่าตัวนี้ก็ได้
อ่ะลูกมาพี่ไว้เข้าใกล้ ไปเลือกค่ะ แล้วอยากอยาก
อยาก ไปทางใดเผาตะทุเรียนอยู่ ลูกก็ได้
ได้ใหญ่แหละ ใหญ่แหละเนาะมาแบบนี้ ว่าเขาว่าเอาแล้ว วาย
ไปเอาลูก
อืมอู้ไม่ก็ลูกทำงามเถอะ มาไปน้ำเผาปะ ไปให้อุ้มได้
เอ้ย
ไปอุ้ม
เหยียบโลหะสิคะ
อืม ไปน้ำเผาปะ
มักไม่ลายครับ
ไม่ได้ให้อุ้มนะเป็นอย่างนี้ เออจะออกนอกทาง
ทางไงลูกเอ้ย
แม่แม่พี่มาถือพา มาอันอย่างโลกอะไรแบบนี้
อันนี้ไปเบิ่งเบิ่งแก้วมังกรนี่ ถุงมากมาปั่นกันเนาะ
เออเอาโน่น ห้ามบีบทุเรียนเด้อ
เออ
บีบรถตัวได้จะสิเอาจะบีบ
อ่ะพี่ด้วยพี่ อยู่เอ้ย
จะบีบหัวใหญ่ๆก็จะเอาเงินแม่จะเอา
นี่น้ำเน่พี่น้ำเน่พี่ลูกพี่พี่พี่
เรียกว่าอยากได้ได้
น้ำเน่พี่
นั่นเลย เออได้ได้บีบเอา บีบเอา ตาแพงเลยจัง
เช็ด
เลือดยัง
พี่มาพี่ดูอ้าวแล้วเอ้ยซื้อทุเรียนบอก
อืม ได้เก่งปิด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 เอาเดี๋ยวเราชวนกันเอา
โอเคเดี๋ยวน้ำปลาโดนมาเดี๋ยวไป
เด้อ
เอ้ยได้จะข้าวได้จะข้าวได้จะข้าวขึ้นรถได้ใจขึ้นรถไป
เลือกมังมุมมังไหม้ก่อน แต่ที่นี่สบายดีเด้อปลาลุงเด้
รถไปขึ้นรถลูกเตียวเด้อ
อ
ป้าให้เขา